มีหนึ่งในนั้นพี่คือตัวแรกเลยที่อยู่ข้างล่างสุดอะกรามข้างล่างอะพี่มันยิ้มจนกรามข้างล่างอะหลุดออกเลย
โอ้
ได้ยินเสียงเลยนะพี่ดังบลุกเลยอะพี่ไอตัวข้างหลังอะ มันเดินปกติสุดแล้วแต่ที่ไม่ปกติคือมันถือหัวอยู่
โอ้
มันเงียบเหมือนคน
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะฮะเราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ 18 นาฬิกาตรงแบบนี้กับเล่าเรื่องผี ของเรานั่นเองครับผม โอ้โห 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องขอบอกเลยว่าเซเลบริตี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องมาคั่นด้วยคุณผู้ชมทางบ้านซะหน่อยละกันนะฮะจากการคัดมานะครับผมรอบล่าสุด10 คนอันที่พูดกันตรงๆเลยนะผ่าน2 คนโอ้ยผมละปวดเทศคือคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยเราต้องมีการคัดก่อนเพราะว่าเราเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์เอาคนมาด้นสดแบบอัดสดๆเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเล่าไม่รู้เรื่องครับคุณผู้ชมนั่นคือปัญหานั่นแหละ ซึ่งก็คาดหวังกับ2คนที่เข้ารอบในวันนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเล่าออกเป็นยังไงไม่รู้ว่าเล่าจริงกับเล่าเทสเนี่ยมันจะต่างกันแค่ไหนนะคุณผู้ชมเพราะเล่าเทสเนี่ยผมให้เวลาเขาแค่5 นาทีเท่านั้นเองอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าคุณผู้ชมทางบ้านในวันนี้จะเล่าได้น่ากลัวแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราเข้าคลิปการรบกวนกำหมัดนะครับผมต่อยไปที่ปุ่มไลค์และปุ่ม subscribe ผมหน่อยแล้วกันนะจ๊ะโอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยลูก
ครับผมชื่อเอ็มครับ
น้องเอ็มด้วย
อายุ18 ปีครับผม
โอ้18 ปีโอเคผมไม่พูดอะไรเยอะผมไม่คาดหวังแต่ก็กดดันเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าอย่าให้ผมผิดหวังแล้วกันวันนี้น้องเอ็มเตรียมมาทั้งหมดกี่เรื่องครับ
สามเรื่องครับผม
3 เรื่องไล่ตั้งแต่เรื่องแรกมาเลยครับผมชื่อเรื่องว่าอะไรจัดมาเลยฮะ
อยากรู้แต่โดนไล่ครับผม
อยากรู้แต่โดนไล่
ก็เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วครับช่วงปกติแล้วตอนเย็นๆผมก็จะไปขุดไส้เดือนเพื่อที่จะเอาไส้เดือนนั้นไปทำเหยื่อแล้วก็เอาไปใส่เบ็ดตามทุ่งนาครับคราวนี้มันได้แค่หัวปลาครับคือใส่ไว้50หลัง23หลังที่ได้นั้นปกติมันจะได้เป็นตัวปลา แต่วันนั้นผมไปปุ๊บได้แค่หัวปลามันเหมือนมีรอยกัด
คือ
ครับ
เหมือนเราตกปลาแล้วปกติเราได้ทั้งตัวเลยแต่รอบเนี้ยมันได้แค่หัวแต่ตัวมันหายไปแล้วเหมือนมีรอยกัดนี่เหรอฮะ
ใช่ครับรอยกัดรอยฉีกเหลือแค่หัวครับผมก็เอะใจว่าหึมีไอ้มือบอนตัวไหนมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคืนหนึ่งผมก็วางแผนจะไปแอบดูครับว่าไอ้ตัวอะไรหรือคนที่ไหนมันมาแกล้งอะไรแถวนี้ แต่คราวนี้ก็คือ ได้ยินมาแว่วๆอ่ะคนแถวนั้นเขาก็บอกว่าตรงแถวๆทุ่งนาที่ผมไปใส่เบ็ดอ่ะเขาว่าเขาเห็นเหมือนแสงไฟอะไรไม่รู้ที่ว่าเห็นเขาว่าไม่ใช่คนผมก็ว่าหึ
อืม
ไม่ใช่คนเขาหากินแถวนั้นเหรอคราวนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ผมก็วางแผนที่จะแอบดูละตอนนั้นมันก่อนใส่เบ็ดมันมีปลาติดเบ็ดตัวหนึ่งปลาช่อน เบ็ดหลังที่30
อืม ครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผมก็ไป วางไว้บนพื้นเลยแล้วคราวเนี้ยผมก็ไปปีนต้นมะม่วงแถวนั้น
อืม
ก็คือตอนนั้นมันเป็น
อืม
ช่วง15ค่ำครับผมมันพอเป็นแสงสลัวสลัวไม่ต้องใช้ไฟฉายครับเห็นหมดแล้วผมก็ปีนอยู่แถวนั้นครับแล้วคราวนี้สักพักนึงจะได้ยินเสียงเหมือนคนแหวกทุ่งนามาครับแบบแหวกทุ่งข้าวมาแล้วผมว่าผมคิดในใจมาแล้วผมหันไปดูข้างหลังครับมันใช่ครับเป็นแสงไฟจริงๆครับออกเหลืองเหลืองส้มๆครับผม
ก็เหมือนคนถือโคมไฟมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตอนแรกคิดว่างั้นเลยครับใช้แสงสีส้มเลยไงผมก็คิดในใจเขาก็เริ่มไปตรงริมตลิ่งครับผมไม่เอะใจเลยครับมาเอะใจตรงที่ว่าปกติแล้วถ้าเป็นคนอ่ะเขาจะเดินอยู่ริมตลิ่งเพื่อที่จะเอาปลาหรือว่าทำอะไรต่างๆคนก็ต้องยืนอยู่ริมตลิ่งใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคราวนี้ไอ้ไฟนั้นอ่ะจู่ๆมันค่อยๆลอยไป ลอยไปปุ๊บโผล่ออกมาจาก ทุ่งนาปุ๊บมันมีแค่ไฟอะมันไม่เห็นคนหรือไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
มันเหมือนมันหยุดมันหาอะไรอะคือมันไม่ได้ลอยอยู่กับที่ครับค่อยๆขึ้นลงช้าๆขึ้นลงช้าๆสักพักใหญ่ๆปุ๊บมันค่อยๆลอยไปตรงฝั่งริมน้ำอะครับแทนที่จะอยู่ริมตลิ่งผมว่าเออ
อ๋อ
มันใช่ไหมล่ะ ผมว่าผมตาฝาดไปผมลองขยี้ตาดูไม่ใช่ละเจอแล้วแหละผมเป็นคนกลัวผีนะครับแต่ผมก็นั้นพยายามแบบไม่หนีพยายามกั้นใจตัวเองไว้กั้นดูต่อไปมันทำอะไรต่อมันค่อยๆลอยลอยไปตามที่ผมใส่เบ็ดไว้ครับมันไปหยุดเบ็ดที่หลัง30จริงๆครับ
ก็คือตรงที่เราตกตรงที่เราดึงปลามาแล้วถูกป่ะ
แล้วคราวนี้มัน ใช่ครับมันแต่มันไม่ได้หยุดทำอะไรตรงนั้นครับคือมันตรงมาที่เบ็ดผมแล้วมันเหมือนว่ามันลากอะไรลงไปในน้ำอะแทนที่จะกินอยู่ตรงนั้นเลยอะ
กลางน้ำเลยเหรอฮะ
ครับความยาวเบ็ดของผมประมาณเมตรกว่าๆครับสุดความยาวของเบ็ดผมเลย
ตรงนั้นน้ำลึกไหมฮะ
ลึกครับก็ถ้าผู้ใหญ่ลงไปก็เอื้อมมือยังไม่ถึงนะครับ
โอ
เอาไม้ลงไปครับแต่ผมก็เอะใจแต่ตอนนั้นแหละมันลึกนะใครไปทำอะไรตรงนั้นวะพอดูไปดูมาผมเพิ่งสังเกตได้ครับพี่ไฟมันไม่สะท้อนจากน้ำพี่ปกติแล้วถ้าเกิดว่าจะมีแสงไฟอะไรสักอย่างไปอยู่ตรงหน้ากับน้ำหรือว่าตรงข้ามกับน้ำมันต้องมีแสงสะท้อนจากน้ำออกมาใช่ไหมครับ
้ อ๋อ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 
อันนี้ไม่มีพี่มันมีแต่แสงไฟมันเดียวๆเลยแต่ทั้งๆที่มันอยู่บนน้ำอ่ะแต่แสงไฟมันไม่สะท้อนเลยแล้วได้ยินเสียงเหมือนคนซุบซิบอะพี่ไปสักพักปุ๊บผมได้กลิ่นคาวแล้วผมรู้เลยมันจัดการปลาแล้ว
เฮ้ย
กลิ่นคาวปลานี่ฟุ้งมาเลยตอนแรกอ่ะผมว่าจะลงไปแล้วแต่ผม
เฮ้ย
ว่าอยากดูอีกใช่ไหมแล้วมันเหมือนจะกลับไปทางเดิมที่มันมาไอ้ผมก็ โอเคเราลงดีกว่าแต่ครั้งนี้ผมพลาดพี่ไปเหยียบกิ่งแห้ง
อ้าวกิ่งไม้หักดิ
ครับผมหักครับแล้วมือผมไปคว้ากิ่งข้างบนได้แล้วพอปุ๊บไอ้ไฟนั้นมันหยุดพี่
เออ
ไอ้ผมก็พยายามรีบรีบรีบปีนไปอยู่จุดเดิมปุ๊บแต่มันหยุดมันเหมือนว่ามัน
มันรู้
หาอะไรแถวนั้นอ่ะ
อืม
ครับผมมันหยุดสักพักเลยสักพักใหญ่ๆเลยแล้วไฟมันเริ่มสว่างขึ้นสว่างขึ้นหน่อยๆครับผมจากสีส้มๆพี่จะกลายเป็นออกสีฟ้าๆหน่อยๆแล้วสักพักปุ๊บมันไม่กลับไปตรงที่มันมาแล้วพี่มันเริ่มแหวกหญ้าไปตรงอื่นมันเริ่มแหวกนาข้าวไปตรงอื่นแล้วอ่ะผมว่าซวยแล้วไงผมว่า แล้วคราวนี้มันใช่ครับเสียงมันซุบซิบอะเสียงซุบซิบดังกว่าเดิมพี่มันเหมือนมันพูดให้ได้ยินอะให้ดังกว่าเดิมเลยอะครับที่ได้ยินก็คือใครใครอยู่ไหนใครทำอะไรใครอยู่ไหนยุ่งทำไมผมได้ยินอย่างนี้แหละพูดซ้ำๆเป็นเสียงกระซิบอะพี่
อ๋อคือรอบๆตัวเราได้ยินอย่างนั้นเลย
ไอผมก็ตัวสั่นละครับได้ยินเลยครับเสียงซุบซิบอย่างนั้นเลย
อ๋อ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 
เสียงไม่ใช่เสียงเดียวนะมันเสียงมันต่างกันนะเสียงคนละโทนคนละโทนเสียงมาพูดใส่กันน่ะ
ครับ
ผมเริ่มตัวสั่นแล้วผมกลัวครับผมกลัวยอมรับเลยผมไม่รู้จะทำไงละห้ามใจไม่ได้ผมก็ค่อยๆลงแบบพยายามไม่ให้มีเสียงมากที่สุดพี่แล้วคราวนี้จังหวะเท้าผมที่มัน ห่างจากพื้นประมาณ2 เมตรอะลงนะแคลกครับผมแน่นอนครับเสียงใบไม้เสียงใบมะม่วงแห้งไอ้ที่ว่ามันกำลังเดินวนอยู่อะมันเหมือนเดินวนอยู่อะหยุดเลยพี่มงตรงมาทางนี้แล้ว ไอ้ผมก็ผมสั่นพี่ผมทำอะไรไม่ถูกเลยผมจะทำไงดีรถมอเตอร์ไซค์ผมเอามานะพี่วันนั้นอะแต่คือแบบผมเดินผมวิ่งทั้งที่ลืมไปว่าตัวเองเอามอเตอร์ไซค์มาพี่มันตามมาอยู่อะทั้งที่ว่าถึงถนนไอ้ดินแดงแล้วอะคือมันตามผมมาเลยแต่มันเหมือนไม่รีบอะมันเหมือนว่ามันว่ามันจะทันแน่นอนอะแต่มันไม่รีบอะ
ว้าย เออ คือเรามองตามหลังนี่คือเห็นว่ามันตามมาถูกไหม
ใช่ครับผม
อุ้ยแล้วไฟที่เราเห็นนี่มันตามมาเป็นสีอะไร
สีฟ้าครับ
แล้วเห็นอะไรนอกจากไฟนั้นไหม
จากสีส้มนะ
เออเออ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
ก็คือเป็นไฟสว่างสว่างลอยได้เลยอะนะ
ใช่ครับ
ไม่เห็นหน้าไม่มีไม่มีคนไม่มีอะไรเลยมีแต่ไฟ
ขึ้นลงขึ้นลง ไม่ ใช่ครับมันไม่รีบแบบมันเหมือนว่ายังไงมันก็ทัน คราวนี้ผมพยายามหาที่ซ่อนโอ้โหพี่เหมือนหนังผีไทยเลยครับเป็นโอ่งใหญ่โอ่งหนึ่งเลยอะสูงสูงกว่าผมหน่อยๆอะลงตรงนี้ก็ได้ลงไปปุ๊บโอ้โหอย่างสวยเลยมีน้ำอยู่ประมาณเพียงเอวผมอะผมไม่ได้ดูเลยผมลงไปแบบ ลงตรงนี้ก็ได้ผมก็แช่อยู่นั่นโชคดีมากที่มันมีรูพี่มันมีรูให้ส่องจากทางที่ว่ามันไล่ผมมาพอดีผมก็ย่อตัวแล้วผมก็พยายามดูไอ้สิ่งที่เห็นก็คือ เหมือนแสงจะเปลี่ยนจากสีฟ้าค่อยๆเป็นสีเหลืองอ่อนๆครับเป็นเหลืองอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆจากตอนนั้นพี่ว่าผมก่อนผมลงองค์อ่ะมันประมาณ400เมตรถึงผมลงองค์เสร็จมันเหลืออีก200เมตรครับผม
อืม
ประมาณนั้นเลยคือแบบมันเหมือนมันเร็วกว่าเดิมครับแต่ว่าปุ๊บจากกลิ่นคาวปลาพี่กลายเป็นกลิ่นเน่า เหมือนอะไรตายอ่ะแล้วเสียง ซุบซิบก็เปลี่ยนไปมันเสียงกระซิบมันว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันยุ่งทำไมมันอยู่ไหน กูจะเอามันกูจะเอามันผมอย่างนี้เลยไอ้ผมตัวสั่นในน้ำอย่างนั้นแหละครับผมมันวนอยู่แต่แถวป่ายางนั่นแหละมันเหมือนมันรู้ว่าผมอยู่แถวเนี้ยแต่มันไม่รู้ว่าผมอยู่ในโอ่งสักพักปุ๊บมันเหมือนว่ามันไม่อยากหาแล้วอะมันก็มาหยุดอยู่ตรงโอ่งตรงที่ผมอยู่พอดีเลยและสิ่งที่ได้ยินคำสุดท้ายก็คือกูไม่หาแล้ว
เรา
เรื่องของมึงทีหลังอย่ามายุ่งกูอีกมันบอกเงี้ย
โอ้
แล้วอยู่ๆมันก็ค่อยๆหายไปเลยครับแทนที่มันจะกลับไปที่เดิมมันก็หายจากตรงนั้นไปเลย
หายคือแสงมันหายไปต่อหน้าเราเลยเหรอ
ครับผมมันไม่ได้หายวับนะพี่ค่อยๆเลือนหายไปจากแสงสีเหลืองนี่ค่อยๆส้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หายไปเลยหลังจากนั้นก็ผมไม่เดินไปเอามอเตอร์ไซค์ผมเลยผมก็เดินกลับบ้านทางอย่างนั้นแหละถึงบ้านประมาณตี 3ครับ
อ่าฮะแล้วเรื่องนี้เราได้เล่าให้ใครในครอบครัวฟังไหม
ไม่ครับผม
เอ้ย
ถ้าเราไปเดี๋ยว เขาจะว่าอย่างนี้อย่างนั้นครับ
เอ้ยเราไม่สงสัยเหรอว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรที่แบบตามเรามาเนี่ยเราไม่สงสัยเหรอ
ผมสงสัยครับแต่คือแบบประมาณว่าทางบ้านเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะพี่เล่าไปมันเหมือนว่าผมไร้สาระผมก็เลยว่า
อื ม
ไม่ใช่ไม่เคยเล่าอะเคยเล่าไปหลายอย่างพี่ก็เลยว่าไม่เล่าก็ได้
ตอนแรกพี่คิดว่าเราจะตอบมาว่าเฮ้ยกระทรงกระสือแต่เราไม่ได้บอกว่าเป็นกระสือแต่เราบอกว่าแบบมันเป็นแสงอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ยืนยันว่าเป็นกระสือแต่มันเป็นแสงอะนึกภาพออกปะ
ใช่ครับ
เออแปลกว่ะแปลกว่ะอันนี้คือเรื่องแรกถูกไหม
เรื่องแรกครับผม
อ่ะมันดีไปเรื่องที่สองต่อเลยครับ
เรื่องที่สองชื่อเรื่องวันเข้าค่ายที่ไม่น่าจดจำครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ6 ปีที่แล้วครับผมก็คือตอนนั้นผมยังอยู่ป.6 ครับวันนั้นมันเป็นวันเข้าค่ายลูกเสือประจำปีของโรงเรียนและแน่นอนว่าต้องค้างคืนที่โรงเรียนครับผมก็คือโรงเรียนผมมันประวัติไม่ดีที่ห้องนาฏศิลป์นี่แหละก็คือพอถึงเวลาก็พากันจับกลุ่มครับผมเสร็จสับกลุ่มผมก็มีอยู่4 คนครับใช้นามสมมุติเลยก็มีผมมีบอยมีกายมีไก่แล้วก็มีซีครับ
อืม
มันมีคนปากหมาคนหนึ่งครับผมไอ้คือไอซีนี่แหละครับก็เป็นพวกแบบปากดีอยากลองของครับเหมือนมันไม่เคยเจอสักครั้งครับผมก็ครูก็พาเล่นฐานจนครบทุกฐานครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มีอยู่ฐานหนึ่งก็คือที่เอกใจเนี่ยมันเป็นฐานปิดตาฟังเสียงครับแต่ผมก็เล่นกันปกติครับผมพอถึงตาไอซีมันอ่ะแล้วมันดูแปลกๆเพราะสิ่งที่มันตอบมาเป็นแบบที่ว่าครูเขาให้ฟังอ่ะก็ฟังก็มีกะละมังมีกระทะอะไรก็ไปแต่ที่มันตอบอ่ะห้าอย่างอะมันเป็นเครื่องดนตรีไทยหมดเลยพี่
เฮ้ย
คือแบบมันไปได้ยินยังไงอ่ะก็คือที่มันตอบเลยคือระนาดเอกครับตะโพนครับครับและอย่างสุดท้ายที่มันตอบหลังจากที่ตอบคุยเสร็จมันบอกเพลงไทยแล้วครับอันนี้เพลงไทยท่อนหนึ่งมันบอกงี้เลยผมว่า
ว้าย เออ
ผมก็รีบวิ่งไปบอกครูเพราะว่าครูเขาจะเคาะเสียงอยู่ห่างกันประมาณ20 เมตรผมก็วิ่งไปบอกครูครูครับทำไมไอซีมันตอบแต่เครื่องดนตรีไทยครับและไอมันตอบอันสุดท้ายเพลงไทยเลยนะครับผมแล้วคราวนี้ ครูก็ว่าแปลกๆละแล้วคราวนี้ก็ครูก็ทำท่าเหมือนจะกังวลอะไรมากเลยครับครูก็เลยจูงแขนไอซีไปคุยส่วนตัวพอผ่านไปสัก5 นาทีไอซีก็กลับมาครับพอแบบมันยิ้มแปลกๆเลยยิ้มแบบมันเหมือนมันได้อะไรเล่นแน่ๆแล้วมันก็พูดว่าเฮ้ยได้ของเล่นแล้วกูเพราะไม่เข้าใจที่มันพูดอ่ะแต่ผมก็เลยถามว่าไอ้ที่มึงพูดเมื่อกี้คืออะไรวะไอซีมันก็ยิ้มกว้างเลยแล้วพูดมาว่าคืนนี้อ่ะไปห้องดนตรีไทยก็เถอะผมว่าอ้าวเฮ้ยประวัติมันไม่ดีนะเฮ้ยมึงจะไปทำไมวะ
อืม
แล้วมันก็อ้างมาเลยว่าครูบอกเมื่อกี้ไงครูบอกให้กลุ่มเราไปนอนในนั้นผมก็สวนเลยมึงจะบ้าเหรอไม่ใช่ครูไม่รู้นะเว้ย
เออ
MPC มันก็ยิ้มแล้วมันก็พูดเลยว่าเฮ้ยครูเขาไม่รู้คนนี้ครูก็เพิ่งเข้าใหม่มันแค่2 อาทิตย์เองก็เลยเลี่ยงไม่ได้ครับก็ต้องจำใจไปนอนในห้องนาฏศิลป์ที่ว่ามันเข้าไปปุ๊บพี่ก่อนเข้าไปมันจะมีเหมือนเป็นโต๊ะที่เขาตั้งเครื่องเซ่นไหว้ไว้ก็จะมีน้ำแดงมีธูปพอนี่ปุ๊บมันก็เข้าไปมันก็มีแต่ดนตรีไทยที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวเต็มไปหมดเลย
อืม
มันก็จะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งเหมือนว่ามีคนเตรียมไว้แล้วว่าให้นอนพอดีกันสี่คนเลยแล้วคราวนี้ก็พวกผมก็เริ่มแล้วคือนอนไม่หลับพี่ก็ตั้งวงกันสี่คนครับจะเล่นเกมถามตอบกันผมก็พกช้อนมาด้วยผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วผมก็เอาช้อนเนี่ยมาหมุนถามไปถามมากับเพื่อนแล้วถามอยู่ดีๆมันมีเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างพี่เหมือนหักแล้วหล่นกระทบอะดังแกรกแกรกเฮ้ยผมก็หันไปดนตรีไทยมันถูกคุมไว้ด้วยไม่ใช่เหรออะไรมันหล่นวะไอ้ผมก็ลุกขึ้นเลยพากันเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ที่หาหาเลยอะไรมันอยู่ตรงไหนพอเดินหาไปเรื่อยครับผมไอสิ่งที่พวกผมเห็นพร้อมกันเลยคือมันยอดชฎามันหักลงครับผม
โอ้
ยอดชฎาหักลงเลยทั้งๆที่ไม่มีใครไปยุ่งนะเพราะมันอยู่มุมห้องฝั่งนู้นเลย
อ้ออ้อ
ผมนอนอยู่ฝั่งนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่อยากไปยุ่งด้วยเดี๋ยวไอซีมันจะเล่นแผลงๆอีกผมก็เลยหลังจากนั้นก็ปิดไฟครับผมมานั่งตั้งวงกันเล่นต่อแล้วไอซีมันเหมือนมันเบื่อเบื่อมันเลยเปลี่ยนมาเล่นอย่างอื่นอันนั้นก็คือมันคิดได้ไงไม่รู้มันอยากเล่นผีถ้วยแก้ว
โอ้
แต่มันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยพี่
อ้าวแล้วเล่นแล้วจะเล่นกันยังไงอ่ะ
ไปเอา มันเปิดประตูหน้าห้องพี่ไปเอาแก้วเหล้าที่คว่ำอยู่ตรงโต๊ะศาลเจ้าที่ผมบอกอะ
อ๋อแล้วกระดาษอ่ะกระดาษที่แบบเอาไว้เล่นน่ะ
ก็ กระดาษครับผมมันไปเอาปฏิทินนะครับผมตรงมุมห้องอยู่ตรงข้างๆชฎาเลย
โอ้
มันก็มันกล้านะมันเดินไปมันเหมือนไม่กลัวจริงๆแหละไอ้ที่ผมเพิ่งสังเกตเลยก็คือผมหันไปปุ๊บมันเป็นจังหวะช่วงมันเดินข้ามชฎาพอดีพี่
โอ้ข้าม
มันเดินข้ามยอดชฎานั่นเลย
ข้ามไปเลยแบบไม่สนใจก็หักก็ทิ้งไว้ก็ข้ามแม่งเลย
เออครับผมข้ามไปเลยครับ
อ๋อ
ไหนมันว่าไหนดูสิมันไม่ได้แต่มันฉีกตรงที่ว่าเป็นวันที่ออกมันก็ไปเอาแผ่นแข็งๆอ่ะมันก็พลิกมามันจะเป็นเส้นมันจะเป็นสีขาวๆนะพอมาได้เสร็จปุ๊บมันก็ยืมปากกาบ่อยมาขีดเส้นตีเส้นแล้วเขียนตัวอักษรจนเสร็จปุ๊บมันก็ชวนเล่นก่อนเลย
อืม
แล้วก็สักพักปุ๊บมันวิ่งไปเอาธูปมาจากหน้าห้องอีกแล้วแต่ธูปนั้นอ่ะมันเหมือนมันดับมาธูปมันเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะพี่
คือเคยจุดมาแล้วเหรอ
จุดแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
จุดแล้วสี่อันนะผมแล้วคราวนี้พอเล่นกันไปปุ๊บไอ้ผมก็รู้สึกเลยที่ทำไมมันแปลกๆวะมันเหมือนมันมีหนึ่งในเนี้ยที่ไม่ใช่ผมก็แล้วกันแหละกำลังดันแก้วอยู่อ่ะผมลองปล่อยมือปุ๊บไอ้สีก็มองหน้าผมทันทีเลยแล้วมันก็พูดว่าเออพอทุกคนเอามือออกเออกูขยับเองแหละแล้วมันก็เอานิ้วที่แตะแก้วอยู่นะมันก็หมุนไปรอบเลยหมุนหมุนหมุนเหมือนไม่สนใจเลยเลย
อ๋อคือมันเล่นของมันเอง
กูหมุนเองแหละกูหมุนเองแหละมันเออแล้วผมก็ที่ได้ยินแล้วก็เห็นมันเล่นอ่ะผมก็สวนกลับไปเลยว่าเฮ้ยเฮียมึงไม่เคยเห็นมึงอย่าพูดเถอะ แล้วอยู่ๆไอ้แก้วที่ไม่มีใครแตะมันเลยอ่ะเพราะว่ามันพูดเสร็จเล่นเสร็จมันก็วางอ่ะมันก็ค่อยขยับจากช้าไปเร็วครับผม
ไม่มีใครจับ
ไม่มีใครแตะครับมันก็ขยับจากช้าไปเร็วแล้วอยู่มันก็วนไปทั่วกระดาษเหมือนที่ไอซีมันทำเลยครับผม
อ๋อ
ไอซีอยู่ดีๆมันก็ถลึงตาโตมาแล้วมันก็อยู่ๆมันก็ลุกขึ้นแล้วมันก็นั่งยองๆลงพี่นั่งยองๆลงแล้วเอาแขนทำแขนตกไปข้างหน้าพี่แล้วก้มหัวลง
อ๋อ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 
แล้วอยู่ๆก็สังเกตได้ก็คือผมกับสองคนที่ตั้งสติได้อะผมหันไปดูก็ทั้งสองคนแล้วก็ผมอะเห็นเหมือนกันว่าไอซีมันน้ำตากำลังไหลอยู่ไอผมก็ซีเป็นอะไรมันก็พูดว่าไม่เอาแล้วครับผมขอโทษครับไม่ลบหลู่แล้วครับผมขอโทษครับผมแค่อยากเล่นครับผมไม่เอาแล้วครับมันพูดอย่างนี้ซ้ำๆไปโอ้10กว่ารอบเลยผมที่ตั้งสติกับเพื่อนได้ครับผมก็เลยเป็นไงเป็นกันผมก็
อืม
ค่อยๆถือธูปที่ไอซีมันเอามาให้
อืม
ผมก็ยื่นให้ไอ้เพื่อนสองคนอยู่ข้างหลังผมที่ตั้งสติได้ผมก็ถามเลยว่าขอโทษนะครับใครที่มาทำให้ไอซีเป็นเงี้ยครับขอดูแบบเห็นแบบไม่ต้องชัดมากก็ได้ครับผมอยากรู้ครับทำไมไอซีถึงเป็นอย่างนี้ก็คือผมไม่เห็นเลยเลยอะแต่หลังจากที่พูดไปปุ๊บพอเริ่มจับตาดูดีๆพี่มันเหมือนไอหุ่นชฎาตรงนั้นแหละเหยียบคอมันอยู่พี่
อืม โอ้ย
ยืนแบบเอาขาข้างซ้ายยันพื้นแล้วขาข้างขวาเหยียบยันคอมันอยู่
คือเป็นนางรำใส่ชุดสดาแล้วก็เหยียบคออยู่เหรอ
ครับผม ครับผมแต่ที่รู้ๆเลยคือน่าจะไอชฎาตรงนั้นแน่ๆเพราะยอดชฎามันหักครับ
ว้าย
แล้วมือข้างขวาพี่มือข้างขวาเขาอ่ะถือยอดชฎาที่หักอยู่แล้วเขาก็ยื่นให้ผมผมก็ไม่รับทีผมอยู่เฉยๆอ่ะเพราะว่ามันห่างกันประมาณเมตรกว่าๆเองที่เขายื่นมา
อ๋อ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 
แล้วเขาก็ปล่อยมืออย่างนั้นแหละปล่อยให้มันลงมากระทบพื้นเสียงเดียวกับที่มันหล่นตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
แล้วอยู่ๆอ่ะผมหันไปดูไอ้สี่ทีนึงอ่ะมันเหมือนมันถูกเหยียบแรงขึ้นนะพี่มันเหมือนมันกำลังก้มอยู่แล้วอะมันเหมือนมันถูกดันอ่ะทั้งๆที่มันไม่อยากลงอ่ะเหยียบลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนหน้ามันจะถึงพื้นอยู่แล้วอ่ะแล้วอยู่ๆเหมือนไอซีมันเอามือมาประกบกันเหมือนจะไหว้อ่ะ
อ๋อ
แบบอยู่ในท่านอนคว่ำนะ
อ๋อ
คราวเนี้ยมันก็พูดว่าผมขอโทษครับทีหลังผมจะไม่ลบหลู่แล้วครับเขาบอกเงี้ยแล้วพักปุ๊บเขาก็เอาขานั่นอ่ะ
อืม
ออกจากคอไอซีครับ
อืม
แล้วเขาก็เดิน เดินกลับไปตรงที่มันมีชฎาที่ว่ายอดมันหักตรงนั้นอะ
เออ
สักพักใหญ่ๆก็กลายเป็นชุดธรรมดาที่ชฎามันหัก
โอ้
ตอนนั้นพอเช้ามาปุ๊บพี่พาไปดูมันอะตรงคอมันพี่เป็นรอยจ้ำม่วงๆเลยอะ เป็นรอยเท้าเลยนะรู้เลยว่าเป็นรอยเท้าอะ
ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บผมบอกว่าพอแล้วนะหลังจากปีเนี้ยก็จบกันแล้วก็ย้ายไปเถอะกูว่ามึงมาอยู่ตรงนี้อีกมึงไม่รอดหลังจากนั้นก็คืนที่สองปุ๊บมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็พอทำเรื่องย้ายมันก็ย้ายไป
ไปเลยอืม
เหลือผมกับ เหลือผมกับสองคนนี่แหละครับหลังจากนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัวว่ะรู้สึกว่ามัน
โอ้เรื่องต่อไป
ก็เห็นเด่นชัดไปหน่อยแต่พี่รู้สึกว่ามันคือเรื่องอะพี่ไม่รู้มันเรื่องจริงหรือเปล่าแต่พี่รู้สึกว่าเรื่องมันเด่นไปหน่อยแต่ว่าถามความน่ากลัวน่ากลัวไหมน่ากลัวมากอันนี้คือเรื่องจริงถูกปะ
เรื่องจริงครับ
อ่ะ
ครับผม
เรื่องสุดท้ายเลยมา
เล่นแอปหาผีแต่เจอดีเขาให้ครับ
ครับว่ามาเลยฮะ
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมา5 ปีที่แล้วผม ก็ถัดจากที่เจอผีนางรำมาปีหนึ่งครับผมตอนนั้นผมก็จบแล้วแหละผมก็มานั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอยู่หลังโรงเรียนที่ผมเคยเรียนอ่ะ
อืม
ผมก็มีเพื่อนใหม่ในกลุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเบส มันไปเก็บโทรศัพท์ได้ที่ข้างทางแต่ที่ข้างทางตรงที่มันไปเก็บมาเนี่ยมันเคยมีอุบัติเหตุที่ว่ารถชนกันแล้วตายคาที่อะพี่แล้วสักพักมันเอามาอวดแล้วคราวนี้เนี่ยมันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้นายมันก็พูดว่ามึงเอาโทรศัพท์เขามาใช้เนี่ยเขาไม่ตามมาหลอกมึงเหรอวะแล้วอยู่ๆไอ้เบสมันเหมือนไม่ได้สนใจที่พูดเลยพี่มันเลื่อนหาอะไรสักอย่างมันก็พูดว่าเฮ้ยกูเลื่อนดูเกมใน Play Store เฮ้ยแม่งมีแอปหาผีด้วยแล้วไอ้นายมันก็สวนกลับอย่างเดียวเลยว่าเออมึงโหลดมาเลยเดี๋ยวกูพาไปหาผี บอกด้วยความที่ไอ้เบสเนี่ยมันเหมือนว่าจะอยากจะลองดีหรือไงนี่แหละมันก็พูดเลยว่าเออนายมึงไม่ต้องสนใจมึงพาพวกกูไปวัดใกล้ๆเลยขอแบบหลอนๆหน่อยนะมันก็พาไปวัดวัดหนึ่งนะวัดมันก็ดูเก่าๆเลยมันไม่มีการบูรณะอะไรเลยไอ้เบสมันก็เอาละเปิดแอปแล้วไอ้รูปแบบแอปเนี่ยมันเหมือนเป็นเรดาร์อะพี่
อ๋อ
มันจะบอกตำแหน่งของโทรศัพท์ถ้ามันเจอผีแถวนั้นน่ะตำแหน่งของผีก็จะเป็นจุดดำๆผมสามคนเนี่ยก็เดินหาไปเรื่อยๆจนไปเจอไอ้จุดสีดำที่พวกผมอยากเจอเนี่ยแต่ที่มันเจอที่ตะลึงเลยมันเจอแบบมันไม่ได้เจอแค่จุดเดียวอะไอสิ่งที่เจออะพี่มันมีแบบมันหาที่ว่างในเรดาร์ไม่ได้แล้วอะมันเหมือนมันเบียดกันอยู่ในนั้นอะ
มัน อ่า ว้าย
จุดดำๆอะไอผมก็ไม่ได้ไว้ใจแอปนี้มากแหละผมก็ว่าเออ
มันอาจจะเป็นแอปแบบ
ผมคิดในใจไม่ใช่
แอปแกล้งหรือเปล่า
สักพักปุ๊บก็เออมึงย้ายที่ดีกว่าวะไร้สาระใช่ไหมเลยแล้วมันก็เดี๋ยวกูพาไปในโบสถ์มันก็พาไปในโบสถ์ในโบสถ์นี่เหมือน สร้างไม่เสร็จยังไงไม่รู้เพราะว่าข้างในโบสถ์เนี่ยไม่มีรายละเอียดนะขาวโพลนไปหมดเลยพี่และที่สำคัญเลย มันมีโลงศพใหม่ๆด้วย
เออ
แล้วไอ้เบสมันไม่รอช้าเลยอยู่ๆมันก็ตะโกนเลยนะพี่เลยอุ้ยกูอยากเห็นผีเฮ้ยทำอะไรก็ได้ให้กูรู้ว่ามีผีจริงๆได้ไหมมันก็ตะโกนหลังจากที่มันตะโกนเสร็จปุ๊บแทนที่ว่าจะได้กลิ่นธูปนะพี่กลิ่นเน่า แบบเน่าเลือดเน่าอะพี่น้ำเหลืองน้ำหนองอย่างเงี้ยฟุ้งมาเลยอะก็หลังจากที่เหม็นๆปุ๊บก็อยู่ๆก็สงสัยกันอีกว่ากลิ่นอะไรวะ
อืม อืม
ตรงนี้ก็มันก็ดูไม่เห็นจะน่ามีอะไรตายนะ
ครับ
ก็พยายามหาต้นตอของกลิ่นครับส่องไฟฉายไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆไปโดนใจได้ไม่รู้ว่าไปส่องที่โลงศพข้างโลงศพพี่มันเหมือนมีมือ อะไรไม่รู้อะพี่
ฮะ
สี่คู่สี่คู่พี่มันค่อยๆแง้มออกมาแต่บอก detail ก่อนไหมนะพี่มันไม่ใช่ว่าเป็นคนนะมันออกเป็นดำๆไม่จางๆออกดำๆคล้ำๆแบบเหมือนช้ำๆเละๆเหมือนไปโดนอะไรอัดมาทั้งตัว
อ๋อ
ออกมาแค่สามหัวไอ้ไฟที่ส่องไปเนี่ยสะท้อนแสงกับดวงตามันพี่
อุ้ย
ดวงตามันนะมันไม่ได้ออกแดงไปเลยทีเดียวนะส้มๆแบบส้มแปรดเลยอะไอ้สามหัวนะมันยิ้ม มันเหมือนมันยิ้มยิ้มยิ้มจน ปากมันปากจะฉีกอะ
ว้าย
มีหนึ่งในนั้นพี่คือตัวแรกเลยที่อยู่ข้างล่างสุดอะกรามข้างล่างอะพี่มันยิ้มจนกรามข้างล่างอะหลุดออกเลย
โอ้
ได้ยินเสียงเลยนะพี่ดังบลุกเลยอะพี่ไอ้ผมก็ยืนทึ่งอยู่กับเพื่อนที่ทำอะไรไม่ถูกอะแล้วคราวนี้ไอ้นายมันมือไวยังไงไม่รู้มันเอาอะไรไม่รู้ขว้างใส่อะ
โอ้ย
พอถามมันมันบอกมันเอาตะเกียง
ขว้างไปเลยอะนะ
มันเอาตะเกียงอยู่บนตู้ขว้างเลยพี่อยู่ๆพี่มันเหมือนเป็นหัวที่สี่หรือจะบอกว่ามันกิ้งมาเลยไม่น่าได้นะเพราะว่ามัน มันเหมือนได้ยินเสียงอะไรหล่นอีกแล้วอะดังบลุเบิดเสียงเลยนะหรือเสียงอะไรที่มันกระทบพื้นอะ
อ๋อ
ผมก็หันไฟฉายไปเลยพร้อมกับเพื่อนหันไปปุ๊บใช่ครับไอหัวไอ้สามตัวนั่นแหละหล่นลงมาหัวหนึ่งมันกลิ้งมาจากหลังโลงศพมาหน้าโลงศพนี่ประมาณสองรอบ
อุ้ย
แล้วอยู่ดีๆมัน เหมือนมันไม่ได้ยินหรอกอยู่มันลืมตาใส่พี่เออไอผมก็ทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยพวกมึงวิ่งเหอะกูไม่ไหวแล้วอ่ะก็พากันวิ่งออกโบสถ์เลยไอผมก็เป็นคนที่ระแวงหลังอยู่แล้วคือผมออกไป
อ๋อ
หน้าโบสถ์ได้ประมาณ30 เมตรแล้วผมหันไฟฉายกลับไปพี่มันวิ่งมาพอดีมันหยุดอยู่หน้าโบสถ์เบรกกึกสามตัวนั่นเลยมันมีตัวหนึ่งอ่ะเดินสองขามาพี่เหมือนว่าจะปกติที่สุดแล้วแต่ไอ้สามตัวข้างล่างอ่ะสามตัวข้างล่างอ่ะมันเหมือนคนเดินสี่ขาแบบไม่ได้คลานนะเดินตัวโก่งๆมาเลย
ว้าย
ไอ้ตัวข้างหลังอ่ะ มันเดินปกติสุดแล้วแต่ที่ไม่ปกติคือมันถือหัวอยู่
โอ้โห
มันแนบเหมือนคนแนบบาสไว้อะ
อ๋อ
เจนเกินไปอ่ะผมว่ามันไม่ใช่แล้วกูฝันใช่ไหมเนี่ยก็พากันวิ่งไปตรงต้นโพที่เราจอดจักรยานไว้วิ่งไปปุ๊บไปพักหอบตรงนั้นพี่ผมว่าเออไม่ตามมาแล้วแหละเห็นหยุดอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ว่ะไอ้ผมก็พากันนั่งพักตรงจักรยานตัวเองปุ๊บมันเหมือนมีลูกโพอะพี่ลูกโพคือปกติมันหล่นลงมาเนี่ยมันจะเละๆอยู่แล้ว
อืม
ครับผมพอหล่นมันก็เหมือนหล่นใส่หัวตลอดเลยเฮ้ยมึงลูกโพหล่นใส่หัวมึงเปล่าวะเออแม่งกูสองคนก็โดนนะมึงไงไปดูข้างบนนะมึงส่องไฟฉายไปเลย
อ่า อ่า
โอ้สองหนึ่งสองสามสองปุ๊บใช่เลยพี่
คือ
แม่งขย่มอยู่
โอ้
ไอ้สามตัวนั้นน่ะขย่มอยู่พี่คือมันไม่ได้ขย่มอยู่ในท่าที่ว่ามันขย่มอยู่ข้างบนนะห้อยโตลงข้างล่างนะพี่แล้วขย่มลงมาขย่มขย่มขย่มจนลูกโพหล่นเต็มเลยก็พากันหนีไปจนถึงนั่นแหละถึงบ้านพอเช้ามาพี่เช้ามาก็ไม่ได้กลัวอะไรเช้ามาก็เออผีมันไม่มาอยู่แล้วแหละผมคิดว่างั้น
อืม
เช้ามาก็ไปถามพระสององค์ที่อยู่แถวนั้นไปถามว่า ไอ้โบสถ์นี่มันมีอะไรแปลกๆไหมครับคือเมื่อคืนผมมาเล่นแล้วผมเจออะไรไล่ไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่ผิดอย่างที่คิดไว้นะน่าจะเป็นผีที่พระองค์นู้นแหละเขาเลี้ยงไว้อะ
หืม
ไม่รู้เขาเลี้ยงไว้ทำไม
เลี้ยงผี
แล้วคราวนี้ผมก็เขาเลี้ยงไว้เลยครับ
เออ
พระองค์ที่สองเนี่ยเขาแอบดูทุกเช้าเนี่ยเหมือนเขาจะเอาถ้วยอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนถ้วยอะไรที่มันเละๆเน่าๆอ่ะมาปักธูปไว้สี่ก้าน
อืม
แล้วก็วางไว้หน้าโบสถ์ครับผมพอผ่านไปสักพักปุ๊บเขาเดินไปดูใช่ครับเหลือแต่ถ้วยเปล่าเหลือแต่คราบเลือดคราบน้ำหนองเขาก็บอกว่าแน่ไม่ใช่เอาไปเจอมาใช่ไหมล่ะครับเมื่อคืนโดนมาครับผมผมบอกงี้แหละผมก็ว่าครับผมพรมน้ำมนต์ให้ผมหน่อยครับผมจะกลับแล้วหลังจากนั้นเขาก็พรมให้เสร็จก็พากลับบ้านครับผม
โอ้ เออว่ะเฮียแม่งมึงเล่ามาหลอนทุกเรื่องเลยแต่ใจกูรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องแต่งมากกว่าเรื่องจริงนะอันนี้ยืนยันได้ใช่ไหมว่านี่คือเรื่องจริง
ยันได้ครับผม
โอ้โห
เจอมาจ่าๆเลยเจอจน เชื่อเลยว่ามึงมีผีจริงๆอ่ะเจอจนรู้เลยว่ามีผีจริงๆอ่ะ
อืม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  อ่ะถ้ามึงยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงกูก็ยืนยันให้มึงก็แล้วกันว่าเป็นเรื่องจริงน่ากลัวมากน่ากลัวมาก อ่ะโอเค
ครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์กันแต่หนึ่งอย่างที่กูไม่โอเคคือเสียงฟอดแฟตฟอดแฟตมึงถูหูฟังเหรืออะไรเปรต
ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากเดี๋ยวรอดูคลิป on air แล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมว่าคนเนี้ยเนื้อเรื่องดีเล่าไม่ได้ดีมากแต่ก็เล่าได้แต่หนึ่งอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกเสียอรรถรสมากเลยในคลิปนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทีมงานมันตัดออกหรือเปล่านะก็คือตอนฟังสดๆเสียงมันแบบมันเหมือนแบบอันเนี้ยหูฟังเนี่ยไมค์มันอยู่นี่มันเหมือนแบบมันอิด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 อย่างเงี้ยแล้วผมฟังแล้วผมแสบหูแต่ประเด็นคือเรื่องเนี้ยผมว่าโคตรน่ากลัว เรื่องที่ผมว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกที่แบบแม่งเป็นแสงไฟแล้วแม่งบอกไม่ได้อะเรื่องที่สองก็น่ากลัวชดาแต่ถามว่าแบบโหแม่ง เรื่องผีเนาะมันก็เกินจริงไปหน่อยแต่ผมว่ามันน่ากลัวผมว่าคนเนี้ยน่ากลัวเล่าได้น่ากลัวมากก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องเล่าผีเด็ดๆที่คิดว่าดีกว่านี้สามารถส่งเรื่องย่อชื่อเรื่องแล้วก็ที่อยู่ติดต่อกลับเป็น ID Line จะง่ายที่สุดนะครับผมมาได้ที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับเฉพาะการส่งเล่าเรื่องผีเท่านั้นนะครับโอเคนะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมทางบ้านอีกท่านหนึ่งที่ผ่านการคัดเลือกจาก10 คนมาจะเป็นใครก็รอฟังแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไว้เดี๋ยวเพียงนี้แล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย